เอาอะไรใส่มั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาผัดกระเพรานะครับกระเพราหมู
ครับ
เนาะวันนี้นนท์ติดธุระนะครับผมยังไม่เลิกเรียนเลย วันนี้มิกก็มาพอดีก็มาเป็นผู้ช่วยผมนะครับ ตอนนี้
ได้ครับ
เราจะมาผัดกระเพราด้วยกันตอนนี้โอ้โหน้ำมันร้อนแล้วมิกเอาพริกพี่ พริกพริกพริก เออมา อืม
<laughs>
<laughs> วันนี้แบบผัดให้ดูเลย
อืม
หอมแล้วหอมแล้ว
กระเทียมเสียหั่นใส่มาแล้วใช่ไหม
ตำใส่มาเรียบร้อยแล้ว ใช้เตาถ่านครับทุกคนเนาะมาเอาหมูให้พี่เลย
ผักเอาออกก่อนไหม
หมูหมู อ่ะเอาไปกัน วันนี้เราผัดเยอะ
โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก
เออเออ เอาเยอะขนาดไหน
โอ้เยอะมาก
เอาหมดเลยเนาะจะได้กิน
โอ้สิมันเยอะมากเลยนะ
ได้กินเยอะๆไงหลายคนเอามาแล้วอ่ะ
โอ้โห
เออ เอา
รวมกันทีเดียว จะไม่ใส่น้ำเหรอ
น้ำหมูมันมีน้ำอยู่แล้วหรือเปล่า
ต้องรอดูครับ
น้ำล้างครกเราก็ไม่ได้เตรียมมาเลย ใจเย็นๆ
เดี๋ยวมันจะสุก
มีอะไรเราก็ใส่ อ่าอย่างตามนั้นคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบ อ่าให้เราทำอาหารแบบนี้ ด้วยก็ ช่วยกันแชร์ช่วยกันเม้นต์มาเยอะนะครับผม
ครับผม
เราจะได้ ทำขั้นตอนในการทำด้วย ไปตักน้ำมาสักนิดนึง
<laughs>
ครับ โอเค
พอไหมครับ
อันนั้นนิดเดียวก็พอเดี๋ยวน้ำหมูมันออกเพราะว่าผมเอาหมูแช่ช่องฟิตมา
มีน้ำแข็ง
ใช่ หอมหอม ยังไม่ต้องทำอะไรเลยหอมหอม หอมแล้ว
เมื่อกี้ปัด เมื่อกี้ปัดอะไรพี่
กระเทียมมันกระเด็นใส่
<laughs>
สุกพอได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาปรุงนะครับผมมิกเอาเครื่องปรุงพี่เลย
ใส่นี่เลยไหมพี่เกม
ได้มาใส่
ใส่ดีดีรส
ใส่รสดีก่อนก็ได้เออ
แต่ต้องใส่เยอะๆเพราะว่าเยอะมาก
ฮะ เยอะมากนะ
เค็ม
โอเคเดี๋ยวเราใส่อย่างอื่นด้วย
<laughs>
มาปรุงอิโยโมโตะมาพี่
อายิอายิโบโตะ
เออ อิโยโมโตะแล้วก็เปิดเปิดอันนี้ซอสหอยนางรมพี่เลยซอสหอยนางรมอืมนะ
โอ้โหไอเทปานปานก็จะเค็มมาแต่
โอเค ปรุงไปเลยคุณผู้ชม
อะไรบ้างซีอิ๊ว
ชอบอะไรก็ใส่ตามใจชอบ อืม ไม่ต้องห่วงเครื่อง
พี่เกมไปซื้อมาเมื่อกี้เองครับผมเห็น
อ่านี่ซีอิ๊วดำครับผม น้ำตาลซอสใส่ใจหอม
น้ำตาลเอาเอาเยอะไหม
น้ำตาลพอได้
ปึ้ง
แต่แค่นี้ไม่พอ
โอ้โห
โอเค แค่นี้คุณผู้ชมเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากอืม หอมคุณผู้ชม หอมหอม นี
อืม
่ รสชาติจัดจ้านแน่นอน
แต่เหมือนเหมือนดูอย่างนี้เหมือนมันจะไม่เผ็ดต้องลองลองลองชิมต้องลองชิม
มิกชิมสิเอาช้อนหนึ่งเห็นไหม ฮ้อนแต่ครับพี่น้อง <laughs> อยู่ใกล้ไฟ <laughs> ขาดอะไร
พอดี
พอดีโอ้โหสุดยอด
ใช่พอดี หวานพอดีเลย
พอดีเลยใช่ไหม
<laughs>
มาใบกะเพราพี่เลย
ใส่ทั้งหยอดเลยก่อน
อือ นี่เลย
โอ้โห
นี่
โอ้โห
ถาดข้าวในตู้มิก
กับข้าว
เออถาดข้าว
กินไปเอาก่อน
อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมผัดกะเพราหมูของเราในวันนี้นะครับผมทำง่ายๆนะครับเครื่องปรุงมีพร้อมก็ แป๊บเดียวก็ได้กินนะครับผมนี่ มิกบอกว่าอร่อยแล้วผมก็ไม่ชิมแล้ว <laughs> แต่ก็หน้าตาก็ออกมาน่าทานอยู่เหมือนกันนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมอยากให้น้ำมันดำก็ใส่ซีอิ๊วดำอีกนิดนึงก็ได้นะครับ นี่ อ่า
ถาดใหญ่มาก
นี่เราก็จัดถาดเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่ถาดเลยครับผมตักใส่ก็ได้นะ
งานน้ำมันไหล
ตักใส่ก็ได้นะ
ตักใส่ดีกว่าครับน้ำเยอะมาก
เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะรับประทาน
โอ้ยพอพี่เกมใส่แค่นี้พอแล้วเรากินกันสองคน
โอเคไหม
<laughs>
ใส่เยอะ
ผมเป็นคนที่ชอบกินใบกะเพราสุกมาก
เหรอ
มันหอมผมชอบ
นี่มีใบกะเพราดิบด้วยที่ผมทำเนี่ยมาไว้เนี่ย
ใบกะเพราดิบผมไม่ค่อยนะ
<laughs> โอ้ยน่าทานยังเลย
โอ้ย
สุดๆไปเลยนี่
หิวแล้วอ่ะ <laughs> หิวเลย แต่พี่เกมทำเยอะมากนะ
ทำเยอะเพราะว่า เราทำทีนึงเราก็ได้กินหลายคนคุณผู้ชมมี ญาติพี่น้องด้วยนะ ใส่หมดเลย เนี่ย
ถ้าเรากินกันหมดสองคนนี่แย่เลยนะพี่เกม
อ้วนเลยเนาะ
แม่น
โอเคคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับสำหรับผัดกะเพราหมูของเราในวันนี้เดี๋ยวเราเตรียมรับประทานขึ้นโต๊ะเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเลยนะครับผมมา
อืม อืมกิน ผัดกะเพรามันไอ้ใบกะเพรามันไปอยู่ตรงไหนหมดอะพี่เกม
โอ มันหดอะดิ
<laughs>
<laughs> มันสุกมันหด
เฮ้ยไหนขอชิมข้าวก่อนชิมข้าวก่อนว่าข้าวอร่อยไหม
ข้าวอร่อยไหม
อือหือ
คืออะไร นี่นี่
เหมือนร้านอาหารเลยอ่ะ
สุดยอดเลยนะ
ผมชอบกิน
ไม่เผ็ดมากคุณผู้ชมมิกบอกว่าจะเผ็ดไม่เผ็ดหรอก หูน้ำ
เหมือนเรา เหมือนเราใส่หมูเยอะมาก
อือ
มันก็เลยทำให้ไม่เผ็ด
อืมอืม อร่อย
อันนี้ไม่ต้องใช้เลย
อืม
อ๋อคิดว่าจะเอาราดนี่
เอาใส่เอาใส่ไข่หน่อยนึง
อื้อหือ
วันนี้เป็นไข่เป็ดนะคุณผู้ชมนี่นี่นี่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเลยบ่เอาไข่ไก่นี่
โอ้ย ก็ว่าสีสวยมาก
สีสวย นี่
อื้อหือ
กินไปเลยกินให้อิ่มวันนี้ นานทีมามิกเอ้ยมิกกว่าจะมานานที
ใช่ครับ
พริกน้ำปลา อยู่ด้านหลังใส่พริกไปด้วยนี่
กว่าเพชร
โอ้โหคุณผู้ชม
ไหน
หน้ามานี่เลอะมา
ชิมหน่อย โอ้โห เดี๋ยวจับใส่ปากอ่ะ อื้อหือหอมไข่เป็ด
มากินข้าวด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ผัดกระเพราครับผมเดี๋ยวมื้อต่อไปอาจจะตำตำให้คุณผู้ชมดูเลย
เยอะมาก คกแตกกันมา
ตำส้มตำทำทุกเมนูถ้าคุณผู้ชมชอบแบบนี้
เดี๋ยวคกจะแตก เหมือนตอนเหมือนผมตอนนั้นอะบั๊วเลยเชียว
อันนั้นมันเป็นโคกดิน
<laughs>
เดี๋ยวนี้มีโคกไม้แล้ว
อ๋อ คกไม้คกไม้ก็แตกได้
โอ้ ก็โคกดินเหมือนกันเนี่ยไอ้นั่นน่ะ
หืม อร่อย
หมูเยอะของเราอะคุณผู้ชม
เจาะไข่แดง
เมนูนนท์เลยนะเนี่ยในนนท์ชอบกินผัดกะเพรา แต่มาช้าแล้วคุณผู้ชม
มาช้า <laughs> อือหือ
อด
อร่อยอ่ะ แบบไรที่ติ ผมอยากจะเอาข้าวแบบคลุกเข้าไปเลย
ฮะ เอามาเลยเนี่ยเฮียมาก็คุกๆเลย หมูเรามีเยอะ อืม
<laughs> นี่
คุกเลย
คลุกแล้ว
อืม
มองไปทางไหนก็มีแต่หมูครับทุกคน
<laughs> หมูกิโลสองโลมั้ง
สองโลโอ้
อืม สองกิโล
ข้าวหนึ่งหม้อ
ข้าวคนละ คันนี้
โอ้ ด้านหน้าใช่ไหมที่น้ำมันเออหรือว่าฝั่งพี่เกมฝั่งเดียว
ฝั่งพี่มันเอียงมาฝั่งนี้
<laughs> อืมยังร้อนอยู่เลย
ร้อนนะ
ด้านใน
โอ้ข้างในร้อน
เฮ้ยทำไมฝัดผัดกะทำไมกระเพราฝั่งนี้มันเยอะจัง
แตงแก่ กับข้าวเยอะแยะ
เยอะมาก อื้อหือ อื้อหือเนื้อจัด ปกติพี่เกมกินรสจัดไม่ใช่เหรอ
ไม่จัด แล้วมาพี่ติดหวาน
เหมือนผม
อืม ทำอะไรจะติดหวานนิดนึงคุณผู้ชมผมอะ แล้วก็ชอบกินของหวาน กินแบบของที่แบบ กะทิกะทิอะไรเงี้ย
ทุเรียน
อ่ากะทิทุเรียน อะไรที่เป็นข้าวมันอะ
ข้าวมัน
มะม่วงขนุนที่เป็นข้าวมันอะ
อ๋อ
เออที่มันมีข้าวกะทิอะ แล้วก็แกงกะทิแกงไก่กะทิแกงปลากะทิอะไรเงี้ยที่ชอบ
นะครับจำพวกกะทิ
อืม อนาคตก็เบาหวานความดันนะครับผม
<laughs> ไม่ถ้าพี่เอ็มถ้าพี่เกมไม่อ้วนก็ไม่มี
อ๋อมี
มีดิ
อืม ความความดันเบาหวานมันอยู่ในเส้นเลือด ไขมันอะไรเงี้ย คนผอมก็เป็นได้
<laughs> ขนาดคนผอมอย่างผมยัง เกือบจะเป็นแล้วทุกวันเนี้ย
ฮะนี่ผอมเหรอ
ผอมมาก
อ๋อ
ผอมมาก
คุณผู้ชมย้อนไปประมาณสองปีที่แล้วคุณผู้ชม ย้อนไปดูคลิปสองปีที่แล้วกับตอนนี้คนละคนกันนะผมว่า เนาะ
ๆอืมคนละคนเพราะผมไปศัลยกรรมปากมา
อืม ตอนนั้นกับตอนนี้โอ้โห ตอนนั้นแบบ น่ารักเลยอะตอนนั้นนะ
อืมเดี๋ยวพูดอย่างนั้นสิพี่เกมผมไปศัลยกรรมมา
อืม
<laughs> ผมไปผมไปฉีดแก้ม ฉีดแก้มสองข้างให้เป็นรูปไข่อ่าใช่
อืมบวม อ๋อตอนนี้ก็เลยเป็น ไข่อะไรไข่นกกระทาเอ้ยไม่ใช่ดิตอนนี้ไข่เป็นไข่นกกระจอกเทศเลยไข่ใหญ่เกินไป
โอ้โห ฉีดมาไม่ดูน้ำหนักครับ
อืม อืมอิ่มพอดี
ปากผมก็ไปฉีดกับถนนมานะพี่เอ็มใช่หมอถนน
วัดถนน
หมอถนน หมอถนนเขาศัลยกรรม
เอาเอาหมด
พี่เกมทำไปหมดก่อนผมเนี่ย
หิว
อื้อหือ
อันนี้กองเป็นภูเขาเลย กับข้าวพอดีครับผมตอนเย็นจัดใหม่รอบนึง
มดมดไปเป็นเวิร์มสองข้าง <laughs>
อืม อืมโอเค อิ่ม อือหือ
อีกสองคำ
อืมได้หมดเลย
ไม่ให้สอง
อ่าอิ่มข้าวคุณผู้ชมวันนี้ ได้กินผัดกระเพราไม่ได้กินนานมากเลย ตอน ไปโรงเรียนตอนนั้นเนาะ ก็กินผัดกระเพราได้บ่อยมากตอนนี้ผมเรียนอยู่แล้วก็ตอนทำงาน มันเป็นอาหารที่จานด่วนแล้ว กะเพรา
มันเป็นอะไรที่ว่าแบบ
อืมกระเพราไข่ดาวอะไรเงี้ย
เหมือนเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วกระเพราพื้นฐาน
แล้ววันนี้ก็ผัดเองด้วยโอ้โหอร่อยมากเลยคุณผู้ชม
เนาะตักก่อน
อืมเห็นไหม คนอ้วนถึงแม้จะกินช้าแต่ก็ตักกินเรื่อยๆนะ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบทำเราทำไปด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับเราจะก็จะได้แบบทำให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับผม ตำส้มตำทำยำทำแกงอะไรนี่เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูขั้นตอนในการทำเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมพบเจอกันในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ